ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับสำหรับโครงการม33เรารักกันนะครับม33เรารักกันนะครับ ขั้นตอน ลงทะเบียนม33เรารักกันนะครับ รับเงิน 4,000 บาทนะครับ เริ่ม 21 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เปิดขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ โครงการม33เรารักกัน เพื่อรับเงินเยียวยา 4,000 บาทนะครับ หาก ลงทะเบียนแล้วนะครับไม่ได้รับสิทธิ์สามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ จากกรณี โครงการม33เรารักกันนะครับ มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตน มาตรา 33 นะครับที่ได้รับผลกระทบจากการ ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 นะครับโควิด 19 นะครับ คาดว่าจะมีผู้เข้าข่าย มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ 9.27 ล้านคนนะครับ โดย รัฐบาลจะจ่ายเยียวยารายละ 4,000 บาทนะครับ ใช้วงเงินประมาณ 37,100 ล้านบาทนะครับ ในส่วนเงื่อนไขของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นั้นนะครับ 1. จะต้องมีสัญชาติไทยนะครับ 2. เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ เป็นผู้ประกันตนณวันที่ 19 มกราคม และ 15 กุมภาพันธ์ 3. ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับ 4. ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงิน รวมกันทุกบัญชีนะครับ ไม่เกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2563 ซึ่งจะไม่มีการตรวจฐานภาษีปี 2562 ว่ามีเงิน ได้เกิน 300,000 หรือไม่ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนนั้นนะครับ โครงการม33เรารักกันนะครับ เพื่อขอรับสิทธิ์จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 โดยลงทะเบียนผ่าน เว็บไซต์ www. นะครับม33เรารักกัน .com นะครับ หลักฐานที่ใช้คือเลขที่บัตรประชาชน ชื่อนามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ เดี๋ยวจะ แนบลิงค์ไว้ใต้ คลิปแล้วกันนะครับ ให้สามารถเข้าไปลิงก์ได้เลยนะครับ www.m33เรารักกัน.com นะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนและทบทวนสิทธิ์โครงการม33เรารักกัน การลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์วันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 เวลา 06.00 ถึง 23.00 น.นะครับ ก็ทยอยลงทะเบียนกันได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้า ถึง 23 นาฬิกานะครับ ลงทะเบียนผ่าน www ม33เรารักกัน .com นะครับ วันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม 2564 นะครับ ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูลรวมทั้งประมวลผลคัดกรอง วันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 2564 ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านทาง www ม33เรารักกัน .com และกดยืนยันตัวตนด้วยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันที่ 22 วันที่ 29 มีนาคม และวันที่ 5 วันที่ 12 เมษายน 2564 ผู้ได้รับสิทธิ์จะได้วงเงินผ่านเป๋าตังนะครับ ครั้งละ 1,000 บาท วันที่ 22 มีนาคม และ 31 พฤษภาคม 2564 เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านค้า ผู้ประกอบการบริการภายใต้ ร้านธงฟ้าที่ใช้แอปถุงเงิน แอปโครงการคนละครึ่ง แอปโครงการเราชนะนะครับ การขอทบทวนสิทธิ์ วันที่ 15 ถึง 28 มีนาคม 2564 เปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www ม33เรารักกัน .com วันที่ 29 มีนาคม ถึงวันที่ 4 เมษายน 2564 ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรอง วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 เมษายน 2564 ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านทาง www ม33เรารักกัน .com และกดยืนยันตัวตน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันที่ 12 19 เมษายน 2564 ผู้ได้รับสิทธิ์จะได้วงเงินผ่านเป๋าตังครั้งละ 2,000 บาท วันที่ 12 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคม 2564 เริ่มใช้จ่ายสินค้า และบริการผ่านร้านค้าผู้ประกอบการ บริการภายใต้ร้านธงฟ้าที่ใช้แอปถุงเงิน โครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ นะครับ ก็ขั้นตอนการลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์นะครับ โครงการม33เรารักกัน ก็ตามนี้ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่จะลงทะเบียนก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับวันแรกวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 ถึง 7 มีนาคม 2564 นะครับเริ่ม 6 โมงเช้านะครับถึง 23.00 น.นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ทยอยลงทะเบียนกันได้ นะครับ โชคดีนะครับ ก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ